นี่คือร้านหมูกระทะ
ลูกแมวเมียว
และนี่คือรายการ
โนมาลีลูกแมวเมียว
ร้านหมูกระทะอีพี
พุงมัน
หนึ่ง
โตโต
นะผมมารับลูกค้าผมจะทำคลิปทุกๆสิบนาทีครับ
โนมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว
เพราะจังเลยค่ะ
ลูกแมวเมียวเฮ้ย ตกใจหมดเลยอะ ขอบใจนะลูก แล้วหนูมาเยี่ยมใครอะ
หนูไม่ได้มาเยี่ยมใครค่ะหนูอยู่ที่นี่หนูง่วงนอน
ช้างพ่นนี่แบบโคตรแรง
เอ้า หนูง่วงนอนหนูก็ไปนอนสิ
อันนี้รวมได้ไปสี่สิบห้าใช่ไหมวะ
หนูขอนอนด้วยได้ไหมคะ
เอ้า ไม่ได้หรอกหนูไปนอนเตียงหนูแล้วกันนะ
นี่เตียงหนู
เฮ้ยนี่เตียงตาลูกหนูจำผิดแล้ว
ไม่ผิดตาแย่งที่นอนหนู
ตาไม่ได้แย้งที่หนูจำผิดแล้วลูกที่นอนหนูอยู่ที่อื่น
ที่นอนหนู
ที่นอนตา
ที่นอนหนู
ที่นอนตา
ที่นอนหนู
ที่นอนตา
ที่นอนหนู
ก็ซื้อกำแพงละ
เฮ้ยใครทำอ่ะ เฮ้ยใครทำมาอยู่นะ
หนูเองค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผี เออ โอ้โหอย่าหลอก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 
โอเคได้สอง
อุ้ย เฮ้ยไปสักที
หนูอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออ๋อหนูอยู่นี่
เดี๋ยว ขอนอนด้วยนะคะ
หนูไม่ได้แล้วลูกตานอนดิ้น
ไม่เป็นไรหนูหนูจะไม่ทำให้นอนดิ้นเองค่ะ
หนูจะทำให้ตาไม่ดิ้น ได้เหรอเฮ้ย เฮ้ยออกไปออกไปตายังไม่อยากตายลูก
ได้บักอีกแล้ว
ผมผ้าห่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายค่ะ
โอ้โห
ฮึ
เอ้ยช่วยด้วย
ฮึ
ช่วยด้วยเอ้ยผีอำเว้ย
มันบักอะ
โอ้
เออ
วิ่งไม่ออกแล้วโอ้
กดดิ
โมเห็นนิมิตอะ ทำไมจะเกิดอะไรขึ้นอีก คือ พี่วิกจะมีคอร์สกับผู้ชายอะ
ไอ้สองคนนอนเป็นเพื่อนตาด้วยนะโอ้ยตานอนเบียดกันสามไม่ได้
ก็ไม่ไปแล้ว
เฮ้ยแต่แต่แต่ตากลัวนะตากลัวอะไรครับโอ้ผีดิเฮ้ย
เออ
มันต้องมาเอาตาไปอยู่ด้วยแน่เลย
กำแพง
เฮ้ยนี่อยู่ไหนวะเนี่ย สนุกมากเหรอเนี่ยฮะจะจ่ายไม่จ่ายเนี่ย
อยากให้จ่าย ก็มาอยู่ด้วยกันสิ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมอยู่คนเดียว อ่ะผมลืมสั่งเลย
ข้าวเบรก พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
วางหมูเลย เหี้ยบ้านเหี้ยเลยว่าเป็นแบบนี้ อืมรับลูกค้ารับลูกค้า <coughs> หกสิบ อัพราคาเฮ้ยงั้นก็หวานหมูสิเฮ้ย กดสีทองทอง จะได้ เพิ่มขึ้น โอเค ผมรู้ทริคแล้ว อะไรนี่ เฮ้ย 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 เอาฮะ เอา เอา อะไรนี่ เกี่ยวเพิ่มขึ้นแล้ว เย้ เทเบิลผมยังไม่ได้อะไรเลยโอ้โหโคตร เฮ้ย อันละสี่สิบห้าวันนี้หวานหมูหมดเลย หวาน นี่ก็สี่คนอีก โอ้ย เธอครับเธอครับ นี่ เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ จำจำเออเอาหนีไปละ ผมรอเก็บทีนะครับ อืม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  หวานเลย อืมขายอย่าง อะไรวะ ว่าอะไร โอเค บ้านหลังเอ้ย เบอร์ reset งั้นเหรอ ผมคิดว่ามัน reset ลองไปดู ทำไมผมอยู่แค่คนเดียว โอ้ เกือบ ผมต้องอยู่คนเดียวแล้ว เทเบิลสำคัญสุด เฮ้ย ผมไม่อยากรับตัวนี้เลยอ่ะ แต่อีกนานยาวไกล ผมถึงจะอัพได้ อือฮึผมไปอันนี้ดีกว่า เฮ้ย ดูแลเลยว่ะ แต่ผมไม่ไปดีกว่า กิจการผม งองอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยผมอยากได้แบบเหมือนร้านนะ นั่นน่ะอยู่ข้างหน้าผมอ่ะ เห็นไหม แต่ผมได้สองตึกมากกว่า อืม โอเค ไปอัพ ไม่ใช่อัพดิ รอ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  รอรอเอ้ย ขอโทษทีฮัฟฟู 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 ขอ เอ้าผมไม่โดน What? นี่ไม่ปิงนะ ผมเก็บไม่ได้ ไอ้คอวอวาบอะฮะ เย้ ผมได้เหรียญเงินมาแล้วเพราะว่าผมอัพไป เนี่ยเนี่ย สองหรอ แต่ผมอย่าเพิ่งเอา ผมเอาตรงนี้เลย โอเค เอ๊ะมันไม่พอนี่หว่า ขาดอีกห้าเหรียญ เอ้า ทุกผมทำคลิปทุกๆสิบเอ็ดนาทีนะครับ เปลี่ยนไหมละ ผมต้องทำให้มันหมดตรงนี้ นี่คือภารกิจผม นี่คือซีซั่น ซีซั่นหนึ่งหรือซีซั่นสองวะ ผมเอาเป็นซีซั่นหนึ่งก็แล้วกัน อ๋อ ผมลืมมันนั้น เอ้า What the <laughs> โคตรง่าย ว้า เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไปดู กัน มันจะมีดาวกี่ดวง ถ้ามันไม่มีดาวได้ว่ามันกาก มันกากไหมวะ โอเคมันกาก แต่ผมไม่กากนะ ดูครับ ผมไม่กาก ดูตรงที่มันมี อาร์ ขึ้นมาครับ ย่อเป็นไทยก็แปลว่าเกิดใหม่ ไม่มีใครโทษผมได้หรอก นะ ผมขอทำอีกนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปละ รอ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  การันตี ถ้าใครไม่เอาถือว่าอันนั้นเลยนะ เพราะมันเป็นโกลิโกอะไรก็ไม่รู้เลย ผมเก็บ โอเค มา เอ้า เอ่อ คลิปก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะครับ